สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า แม่ดาอยู่ไหน แม่ดาล่ะ มาไหม อ๋อ นี่เจอน้องวิวน้องเต๋อนะคะ อ๋อจ้ะ นี่ก็ช่างพงนะคะ
ยังไม่ได้ไปอยู่บ่
นี่รถนะคะเปิดเพลงมาสุดทางนะคะ
วันนี้ นะครับก่อนอื่นผมขอนำเรียนกำหนดการ เกี่ยวกับพิธีการ
แล้วก็มาส่งนะคะ
พอสังเกตให้แก่ผู้มีเกียรติได้รับทราบดังนี้นะครับ
พ่อนิ่ม พ่อฟื้นก็มานะคะ
อันดับแรกนะครับก็จะเป็นพิธีทางศาสนา พระคุณเจ้าสวดมาติกาบังสุกุล นะครับหลังจากทอดผ้า สิ่งของ เงินนะครับต่างๆนะครับที่ทาง เจ้าภาพนะครับได้รับ นะครับก็จะทำพิธีมอบในระหว่างนี้นะครับแล้วก็
เหรอโอ้
ถ้าตอนสุดท้ายก็
ยยังดียังดีใจยังมีแกยังดูเนาะ
ประชุมเพลิงเป็นอันเสร็จพิธี
อ๋อ
นะครับในลำดับแรก
ได้เสื้อแล้วเนาะเห็นคนได้แล้วนั่นแหละเข้าไปดูอยู่
ขอ เข้าสู่พิธีทางศาสนาพิธีกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ดำเนินการต่อครับผม
นั่นแหละ อืม มะขามเหรอ สองทะเบียนรถนะคะที่เคลื่อนย้ายนะคะ ร่างของอาจารย์เด็ดมานะคะเป็นรถคันนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นรถคันนี้นะคะ นี่ก็กำลังจะสร้างเมนนะคะเมรุนะคะเมรุขึ้นมานะคะตรงนี้นะคะ ของเขาเรียกว่าป่าช้าเนาะกกตูมนะคะก็กำลังจะ ก่อขึ้นเนาะนะคะ นี่ค่ะ ถึงกับขนลุกเลยนะคะ ก็จะทำพิธีเผาแบบ ยังไม่มีเมนอะไรนะคะ ตามความเชื่อนะ มีครก มี มีด ของลุงของป้าก็ไว้ด้านบนนะคะ
อยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่ท่านผู้พรนะ ในใบ
เหรอ ถ่ายไปแล้วค่ะ ก็ เป็นคนก็มาเยอะนะคะ สาวปานก็ขนลุกนะคะ เพิ่นก็จากไปไม่มีวันหวนกลับมาแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ
ก็จะ
นี่นะคะที่เป็นเสาตั้งนี่ก็จะเป็น
กรวดน้ำให้พรเป็นอันเสร็จพิธี ทางศาสนา
ของแต่ละคนนะคะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณครูเด็ดเชื้อคมตาผู้วายชนในวันนี้ นะครับก็ อาจจะ ให้ทางคุณครู อรพันธ์นะครับได้ อ่านรายชื่อแขกผู้มีเกียรติที่จะมาเป็น ผู้ทอดผ้าบังสุกุลนะครับในลำ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นพิธี การถวายนะคะผ้าบังสุกุลนะคะ อันดับแรกนะคะจะเป็นผ้าบังสุกุลไตรเปิดนะคะเรียนเชิญผู้อำนวยการณรงค์ชัยมลาวาสนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษาค่ะเรียนเชิญค่ะ
นี่ก็จะทอดผ้าบังสุกุลแล้ว
จุลประสิทธิ์
นี่ก็ผอ.
รองเจ้าคณะ
โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษานะคะแล้วก็คุณหมอแอลนะคะ
อำเภอดงหลวง เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรเปิดกราบนิมนต์ครับ
ผอ. ไปเปิดนะคะ
ไตรเปิดนะครับผมก็ขอ
แล้วก็ท่านพระครูนะ
นำเรียนแขกผู้เกียรตินะครับที่มาร่วมพิธีวันนี้ เกี่ยวกับวันนี้อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับอาจจะบางท่านอาจจะไม่เคยแล้วก็ยังมีข้อสงสัยว่าทำไมวันนี้นะครับเรามีเครื่องเสียง นะครับเปิดเพลงนะครับแห่แทน ธรณีแข็งนะครับหรือเพลงพญาโศก สืบเนื่องจากนะครับคุณครูเด็กนะครับก่อนที่ท่าน ได้เสียชีวิตนะครับท่านได้สั่ง ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับในวันส่งสการคือวันนี้ท่านจะไม่ให้มี เพลงที่เปิดแล้วโศกเศร้านะครับท่าน มีความปรารถนาให้
ฉัน โอ้ยขนลุก
แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ไม่มีความทุกข์นะครับเพราะว่าท่านถือว่า สิ่งไหน ก็ จึงมีนะครับ ลักษณะของ การแห่ของวันนี้นะครับก็อยากจะขอ
พี่ฟอลลี่นะคะ
นำเรียนให้แขกผู้มีเกียรติได้รับทราบเพื่อความเข้าใจ